สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะเปิ้ลจะพาเข้าครัวค่ะ ไปชมกันนะคะว่าเมนูวันนี้เป็นเมนูอะไร จะน่าทานขนาดไหน ตามไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้เปิ้ลจะมาทำหมี่โคราชนะคะ เครื่องปรุงก็จะมี หมี่นะคะ เส้นหมี่โคราช มีกระเทียมหอมแดงตำด้วยกันนะคะ แล้วก็มีหมู ถั่วงอก แล้วก็ต้นหอมค่ะ
เดี๋ยวเราเจียว กระเทียมกับหอมแดงก่อนนะคะ อันนี้คือสูตรที่บ้านนะคะ ที่คุณแม่ทำให้ทานบ่อยๆ แล้วก็ใส่น้ำลงไปเลยนะคะ แล้วก็ปรุงรสนะคะ น้ำปลา ใส่ เต้าเจี้ยวลงไปนะคะนิดนึง ใส่พริกป่นลงไปนะคะ น้ำตาล ผงปรุงรสนิดนึงค่ะ ก็ชิมรสค่ะ ใส่น้ำปลาไปได้อีกนะคะ แล้วก็ใส่ ซีอิ๊วดำนะคะนิดนึง ให้พอมีสีสัน เสร็จแล้วก็ใส่หมูลงไปค่ะ มาลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นยังไง อย่างที่เปิ้ลบอกนะคะ ปรุงเข้าไปค่ะ ปรุงตามรสปากเรานะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เส้นลงไปเลยนะคะ ถ้าอยู่บ้านนี่คืออาหารกลางวันนะคะ ก็คือผัดหมี่โคราชนี่แหละค่ะ แม่จะทำอร่อยมาก เราก็อยากจะลองมั่งเนาะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะหมูหรือจะจ่า เวลามาอยู่เมืองนอกอะนะคะ ก็ จะกลับไปนึกถึงคุณแม่เนอะ เพราะว่าเวลาที่เราอยู่บ้านเนี่ย คุณแม่จะทำกับข้าวให้ทานใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้คือแบบทุกอย่างเราต้องทำเองหมดเลยอะ เราก็ใส่ถั่วงอกลงไปเลยนะคะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ น่าอร่อยอ่ะ จัดใส่จานเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะหมี่โคราช ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายฮาเด